สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับ เอ็ม จี โฟร์ ถึง สาม คันมาถึง สาม รูปแบบค่ะคุณลูกค้าคะสีขาวจะเป็นรถที่ตกแต่งมาจากโรงงานแบบ standard โดยที่เจี๊ยบยังไม่ได้ใส่ชุดสเกิร์ตนะคะ ส่วนสีเทาคันนี้เจี๊ยบใส่ชุดตกแต่งของซันโต้นะคะคุณลูกค้าและไม่พูดไม่ได้เลยก็คือคันซ้ายมือสุดของเจี๊ยบจะเป็นของแวลิกค่ะคุณลูกค้า ชอบสไตล์การแต่งรถของคันไหนสามารถเลือกได้เลย ทั้ง สาม คันนี้เจี๊ยบมีการติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ด้วยนะคะ เรามาลงรายละเอียด detail ของทั้ง สาม คันเลยไหมคะว่าถ้าใส่ชุดตกแต่งแบบนี้ไปแล้ว ดีไซน์การแต่งรถเป็นแบบไหนคุณลูกค้าจะได้เอาไปเปรียบเทียบหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นต้นแบบนะคะ ว่าเอ้ยคุณเจี๊ยบชุดนี้ผมชอบแคปหน้าจอมาบอกเลยว่ารถคันนี้เลยค่ะ คุณเจี๊ยบแต่งแบบคันนี้เลยได้เลยนะคะ เรามาดูคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น original ก็คือเป็น standard เลยเห็นไหมคะ ไฟหน้ารุ่น X สังเกตง่ายมากค่ะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แต่ว่าตัวไฟเลี้ยวแยกเห็นไหมคะคุณลูกค้าแยกกันเลยนะคะ ส่วนงานสเกิร์ตไม่ได้ติดตั้ง จะเป็นการดีไซน์มาจากโรงงาน ก็คือตัวนี้จะเป็นลาย Tevlar ค่ะคุณลูกค้า แล้วก็รถคันนี้มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมระบบ Blind Spot Warning เจอจุดอับสายตาครบเลยนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ค่อยได้พูดถึงสเปคกันสักเท่าไหร่ เราอยากมาให้คุณลูกค้าเห็น ถ้าเกิดว่าซื้อรถกับเจี๊ยบแล้วได้ชุดตกแต่งแบบนี้ชอบไหมนะคะ แล้วนี่ค่ะงานของซันโต้ งานซันโต้เนี่ยจะโชว์ คือมันจะเป็นชุดครอบตรงนี้คุณลูกค้าจะเป็นชุด standard ที่มาจากโรงงานเขาจะครอบแค่งานด้านข้าง แบบนี้ความสูงเขาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ สูงไม่มากนะคะ คุณลูกค้าประมาณหนึ่งคืบของเจี๊ยบนะคะ ก็ประมาณตรงใกล้ๆกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ คุณลูกค้าเป็นไฟเลี้ยวแบบแนวตั้งเนาะตัวนี้ นี่คือการดีไซน์ของรถทั้งสองคัน แต่คันนี้ค่ะเป็นงานของแวลิกซึ่งงานแวลิกเนี่ยจะต้องแจ้งก่อนเลยว่างานสเกิร์ตของเขาคุณลูกค้าคะเขาเน้นลาย Tevlar เนี่ยจะเป็นสีดำเงาแล้วค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวสเกิร์ตล่างเนี่ยเขาจะเป็นชุดครอบสูงประมาณนี้เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะต่ำกว่าตัวงานซันโต้นะคะซันโต้จะสูงประมาณถึงไฟนะคะ แต่ตัวนี้จะใต้จะอยู่ใต้นะคะ ก็คือว่าง่ายโชว์มาค่อนข้างเก็บงานได้ดี ทั้งสามแบบคุณลูกค้าเลือกได้เลยว่าชอบตกแต่งแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูท้ายรถกันว่าการตกแต่งใส่งานสเกิร์ตไปแล้วสวยขนาดไหนเราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูงานท้ายรถนะคะ คันสีขาวเนี่ยจะต้องแจ้งก่อนนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้ติดสเกิร์ตรอบคัน แต่คุณลูกค้าสั่งประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตทำให้ดูว่าประตูท้ายไฟฟ้าของเราอ่ะ คือมัน smooth มากๆค่ะคุณลูกค้าคะ แค่คุณลูกค้าเตะเข้าไปแค่นี้แล้วก็ถอยออกนะคะ เห็นไหมคะ ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดเลยนะคะ สิ่งนี้ช่วยเรื่องอะไรแน่นอนคุณลูกค้ามีการจ่ายตลาดหรือทำอะไรอะค่ะถือของมาเยอะๆคุณลูกค้าใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ Kick Sensor หรือคุณลูกค้าจะเปิดจากรีโมทหรือว่าจะเปิดจากกุญแจได้หมดทุกแบบนะคะแต่ว่านี่ก็ปิดก็เหมือนเดิมเลยค่ะเตะอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ถอยออกค่ะคุณลูกค้าคะนี่คือความสะดวกสบายนะคะที่เจี๊ยบมีการจัดให้ในฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะคุณลูกค้าคะเรามาดูกันต่อนะคะคันนี้ไม่ได้ติดตั้งตัวชุดแต่งใช่ไหมคะแต่คันนี้ค่ะติดตั้งค่ะงานสเกิร์ตคุณลูกค้าสังเกตเลยนะถ้าเป็นซันโต้ซันโต้จะมีชิ้นงานนะชิ้นนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็ตรงนี้ค่ะชายล่างแต่ตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นนะเป็นการดีไซน์ที่เห็นมาจากโรงงานอยู่แล้วคุณลูกค้าคะเซ็นเซอร์หลังทั้งหมดสี่จุดมีให้ครบมีระบบ iSmart เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น X อย่างที่เจี๊ยบบอกนะคะเห็นการดีไซน์คันนี้แล้วเราไปดูคันต่อไปก็คือคันที่ติดตั้งตัวแวลิกเรามาดูกันเลยค่ะคันนี้นะคะคุณลูกค้าคะชุดแต่งงานสเกิร์ตท้ายเนี่ยเป็นงานชิ้นใหญ่นะที่คุณลูกค้าเห็นเมื่อสักครู่ซันโต้ก็คือจะเป็นงานขอบข้างแต่ตัวนี้มันจะเป็นงานชิ้นใหญ่ทั้งแบบทั้งชิ้นเลยเราก็ขึ้นรูปใหม่นะคะเป็นปลายท่อคู่ตรงกลางค่ะคุณลูกค้าโชว์ diff sensor สีดำมันจะเป็นสีดำด้านนะไม่ได้เป็นดำเงานะคะคุณลูกค้าเซ็นเซอร์หลังก็ยังทำงานได้ปกติถึงจะใส่งานสเกิร์ตชิ้นใหญ่ทั้งชิ้นเลยคือการดีไซน์อยู่ที่ความชอบจริงค่ะคุณลูกค้าชอบสไตล์การแต่งรถแบบไหนบอกเจี๊ยบได้แล้วคันนี้เจี๊ยบก็มีการใส่ประตูท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าอย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ชุดแต่งรอบคันเจี๊ยบมีให้เลือกหลากหลายมากมายต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะคะชุดแต่งชอบชุดไหนชอบแคมเปญไหนสามารถโทรมาปรึกษาเจี๊ยบได้เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นดีๆกันที่หน้ารถดีกว่าค่ะสำหรับโปรโมชั่น เอ็ม จี โฟร์ นะคะดอกเบี้ยพิเศษแน่นอนค่ะเราจัดอยู่นะคะหรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบตอนนี้โปรดาวต่ำยังทำอยู่ไหมเจี๊ยบยังมีค่ะคุณลูกค้าหรือคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้เป็นแบบดาวยี่สิบ สามสิบ สี่สิบได้หมดเลยเอาที่คุณลูกค้าต้องการนะคะวางแผนไว้แบบไหนต้องการค่างวดน้อยน้อยๆเนาะผ่อนยาวๆคุณลูกค้าเพิ่มดาวให้เจี๊ยบแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่า save เงินไม่อยากแบบใช้เงินเยอะแบบผ่อนประมาณนี้คุณเจี๊ยบคือผมไหว เก้าพัน แปดพัน หรือต้องการแบบไหนอะคุณลูกค้าเจี๊ยบมีให้เลือกหลายแคมเปญจริงแล้วที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยคือเจี๊ยบจัดให้เลยในโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นสามารถโทรมาหาเจี๊ยบนะคะเพื่อปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้เจี๊ยบมีไฟแนนซ์นะคะบริการให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศไทยเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยนะคะสามารถมาซื้อรถกับเจี๊ยบได้และเจี๊ยบจะส่งทีมงานไฟแนนซ์นะคะวิ่งไปหาคุณลูกค้าถึงบ้านและที่สำคัญเจี๊ยบมีทีมส่งมอบค่ะไปบริการคุณลูกค้าถึงบ้านด้วยนะคะสนใจแคมเปญดีๆแบบนี้โทรหาเจี๊ยบค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดนะคะค้นหา ไอ ดี ไลน์ แอดไซน์ก่อนนะคะแล้วก็ เอ็ม จี สองพัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆชุดแต่งสวยๆที่จะจะนำมาอัปเดตเป็นประจำกันทุกสัปดาห์เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าจะจะนำชุดแต่งชุดไหนมาฝากแฟนเพจของเจี๊ยบค่ะสวัสดีค่ะ